เอาละครับผมกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมันต้องเติม V1 นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันที่เกม ไฮโลไทยนะครับเนาะ วันนี้ก็ทุนมาที่แปดร้อยบาทนะครับผมก็ อ่าท่านผู้ชมขอแบบทุนน้อยมานะครับผมก็เดี๋ยว จัดให้ตามขอเลยนะครับผมจัดไป อยากเล่นทุนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมอยากเล่นทุนเท่าไหร่คอมเมนต์กันมาได้เลยเนาะครับเนาะ อ่ะไปกันต่อนะครับผมสิบบาทนะ อ่าทุนมาที่แปดร้อยบาทนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับน้องหมวยสวยๆคนละคนเดิมนะครับผมไป อ่ะเปิดแรกผมไปที่ต่ำแล้วกันนะครับผมไปต่ำแล้วกันเปิดแรก ดูจากแรงลมและองศาฟาเรนไฮต์แล้วนะครับผมน่าจะเป็นต่ำ เนาะครับเนาะ อย่าลืมกดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับผมก็มีให้รางวัลกันทุกสัปดาห์นะ ชึบ อ่าอยู่ที่เว็บไซต์ของ จี ที ยี่สิบเอ็ด ทุกคนก็ลิงก์สมัครอยู่หน้าโปรไฟล์สองสี่ห้าเอาไปเลยนะครับผมแบบนี้เอาไปเลยนะครับนะ เปิดแรกก็โดนแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่เว็บไซต์ของ จี ที ยี่สิบเอ็ด ทุกคนก็จะมีลิงก์สมัครอยู่ที่ใต้คลิปเลยเนาะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวรอบนี้ผมพักดูเซิงก่อนสักตาแล้วกันดูเซิงไปก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้ อ่าคิดว่าน่าจะเป็นสูงหรือเปล่า เพราะว่าอ่าตอนนี้มันเป็นสองสี่ห้าทุกคนเปิดแรกก็ เปิดแรกลบไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียว อยู่กันที่เกมไฮโลไทนะครับผมวันนี้ไฮโลไทเนาะครับเนาะ อุ้ยสี่ห้าหกอะไรครับเนี่ย น่าจะลงสี่ห้าหกนะครับผมเมื่อกี้อย่างว่าบัดนี้ มันโปรปะนี่ มันโปรปะนี่เฮ้ย อ่ะโอเคลุยกันต่อนะผมว่าต่ำน่าจะมาต่ำช่องละยี่สิบบาทแล้วกันทุกคนผมว่าต่ำน่าจะมานะ อ่ะโอเคใส่ต่ำไปแล้วกันนะครับผมจังหวะนี้ ใส่ไปเต็มระบบนะครับผมต่ำมาหรือเปล่าน้องหมวย เปิดดีๆแล้วกันนะครับผม ต่ำมาหรือเปล่าเฮ้ยหนึ่งมาสวย เออหนึ่งสองห้าตื้มเครื่องครับผมสวยงามตามท้องเรื่อง หวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีแล้วกันทุกคน เออบวกมาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมกำไรมา กำไรมาหกสิบบาทแล้วนะครับน้อง อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะ ก็อยากให้ผมได้ทุนเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ทุกคนวันนี้มาเล่นแบบทุนน้อยนะครับผม อยู่ที่ จี ที ยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็ถ้าผู้ชมคนไหนอยากตามก็จะมีลิงก์สมัครอยู่ที่ใต้ อ่าใต้คลิปทุกคน อ่าเดี๋ยวผมขอดูเซิร์งอีกตาละสักตาละกันเนาะครับเนาะ อ่าตอนนี้เป็นอะไรครับนี่ห้านะสามสี่ห้าก็หวานเจี๊ยบนะครับผมแต่นะไม่ได้ ไม่ได้ลงเงินนะ ไม่ได้ลงเงินนะครับผมไม่อย่างว่า อ่าโอเคลุยกันต่อนะครับผมผมว่า ดวงน่าจะอยู่ที่ชิปละสามสิบบาทนะครับผมปรับไปชิปสามสิบบาทแล้วกันทุกคน อยู่ที่เกม ไฮโลไท นะครับผมเป็นอ่ามันจะอยู่ในส่วนของค่าย King Marker ทุกคนอ่ะผมตามสูงทีแล้วกัน ผมว่าน่าจะเป็นสูงแต่ว่าน่าจะออกเบิ้ลประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ คิดว่าสี่กับหกน่าจะมานะ อ่ะน้องหมวยเปิดมายังไงไม่เข้าเลิกนะเว้ยเพื่อน อุ้ยหนึ่งสามสี่แบบนี้เอาไปเลยนะครับผมเอาไปเลยทุกคน อย่างว่า เออลบไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอะไรครับเนี่ย อ่ะจังหวะนี้ใจมันขึ้นนะครับผมปรับชิปไปห้าสิบบาทแล้วกันทุกคน อ่าเดี๋ยวผมจะตามอ่าสองสามสี่มานี้แล้วกันทุกคน อ่าต่ำแล้วกันนะต่ำช่องละห้าสิบบาทนะครับผมจัดไป มาหรือเปล่านะครับผมจังหวะนี้ ใส่ไปเต็มระบบเต็มกราฟนะครับผมเต็มระบบเต็มกราฟกันเลยทีเดียวทุกคน สี่มาแล้ว อุ้ยสี่สี่หกทีเมื่อกี้ไม่มานะครับผมเรียบร้อยครับผม มดตูดนะครับ <laughs> อย่างวะ อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแคนแคนนี้ต้องมีชำระนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาลุยกันใหม่ทุกคน ทุนแปดร้อยเหลืออยู่ศูนย์บาทเนาะครับเนาะ อ่ะอย่าลืมกดติดตามมาด้วยแล้วกันแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปทุกคนก็ เป็นช่องมันต้องเติม V หนึ่งนะครับผมก็มีประมาณ สองสาม ช่องทุกคน อย่าลืมกดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับผมก็มีให้รางวัลกันทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม